สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าอดีตบิ๊กข่าวกรองซัดรัฐบาลไร้ผลงาน เศรษฐกิจทรุดฝ่ายค้านสนใจแต่จะแก้และนิรโทษมาตรา 112 เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับนายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาบอกว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด 10 เดือนนี่ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับรัฐบาลนี้มีผลงานอะไรจับต้องได้บ้างครับ ช่วยแถลงไขบอกมาทีเถอะ นอกจากทำตัวเป็นเด็กเดินแฟชั่นโชว์เล่นเกมแม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมาขายอะไรไม่ได้สักอย่างเดียว ไม่เกิน2 เดือนนี้แหละครับศาลต้องพิจารณาคดีดัง2คดีก้าวไกลจะถูกยุบและนายกจะรอดหรือเปล่า หากไม่รอดเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นแล้วใครจะไปจับขั้วไหนอย่างไร ผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้นะครับ การเมืองเนี่ยอย่าไปสนใจมาก มันเป็นแค่ละครดราม่าของนักการเมืองเขาเท่านั้นแหละครับท่องแต่คาถาว่าซอฟต์พาวเวอร์ soft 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 ขายของเก่ากินไม่ต้องรีบหรอกครับของเก่าเนี่ยได้ขายแน่ แต่ว่ากระแสปิดโรงงานเลิกกิจการแล้วปลดคนงานเป็นพันๆคนเนี่ย นี่มันเป็นคำถามใหญ่ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ย้ายฐานการผลิตไปที่อื่นเพราะว่าค่าแรงงานไทยเราสูงเกินกว่าที่จะรองรับได้ใช่หรือเปล่า เศรษฐกิจทรุดชะลอตัวอย่างหนัก เงินมันหายไปไหนหมดครับตลาดเงียบหมดเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมนี่คือของจริงสร้างรายได้เข้าประเทศเป็นกอบเป็นกำนะครับถ้าหากว่าสินค้าเกษตรมีปัญหาจะไปกระทบกับคนส่วนใหญ่ หรืออย่างเรื่องประมูลข้าวเนี่ยนะครับดูเอานะครับประมูลข้าวเก่า10 ปีทีเดียวนี่ดังไปทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็ไปกระทบกับความเชื่อมั่นของข้าวไทยที่เราสร้างชื่อมานาน เสียชื่อแบรนด์ Made in Thailand หมดอย่าว่าแต่ต่างชาติแหละครับคนไทยก็ยังกลัวเลย ว่าแต่ว่าสติปัญญาเนี่ยอยู่ไหนครับเราจะแก้ปัญหากันยังไงครับ น่าสงสัยฝ่ายค้านเหมือนกันนะครับหายไปไหนกันหมดเศรษฐกิจมีปัญหาขนาดนี้แต่ฝ่ายค้านเงียบเป็นเป่าสาก รัฐบาลที่โชคดีนะครับ ทำงานสบายสบายฝ่ายค้านก็ไม่มี หรือมีก็อยากแต่จะร่วมกับรัฐบาลสนใจแต่จะแก้และก็นิรโทษกรรมมาตรา112เท่านั้นแหละครับ สื่อมวลชนเองก็ไม่ทำงานแถมยังชมว่าข้าวค้างปีเนี่ยหอมอร่อยกินได้ไม่เสียอีกต่างหาก สวดมนต์ครับสวดมนต์ขอแด่พระสยามเทวาธิราชช่วยด้วยกันแล้วกันนะครับ